อ่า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 
ทำอะไรคะ
น่ารักจังเรียกเขาเรียกแพะ
เรียกแพะ
ท่านก็นี่ไงท่านประธานเขาเรียกแพะเรียกเรียกว่าอะไรนะฮะ
อ๋อ
อ๋อมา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 อย่างเงี้ยนะ
ไม่มานะ
ท่านกำนันบอกว่าเรียกง่ายกว่าเมีย
เอ้ย
ครับ
เรียกเมียเรียกไม่มาใช่ไหม
ไม่มาครับตอนนี้
มามามานี่เมียเรียกไงนะ
ครับต้องเรียกยังครับ
อ่าที่รักจ๋าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ นี่นะคะกระถินกระถิน อาหารของแพะนะคะเป็นไงบ้าง
หมู่บ้านหัวไผ่จังหวัดสิงห์บุรี
บุรีครับ
อาชีพคนที่นี่ไม่น่าเชื่อนะครับเขาเลี้ยงแพะเยอะมากเอ๊ะทำไมเลี้ยงแพะเยอะฮะเป็นเป็นชุมชนอิสลามหรือเปล่าครับที่นี่
ไม่ใช่ครับ ที่มาของแพะเนี่ยแพะเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ว่าเกษตรกรสามารถจับต้องได้
อืม
แล้วก็ ผลตอบแทนไว
ครับ
ท้องห้าเดือน
เออ
นะครับสามารถคลอดลูกแล้ว
เออ
นะครับแล้วก็อีกจากนั้นอีก สามถึงหก เดือนจำหน่ายได้เลยมันมีต้นทุนการผลิตนะครับวันหนึ่งประมาณตัวหนึ่งไม่ถึงสิบบาทต่อตัว
อืม อืมครับ
ตัวนี้ราคาดีครับสวนกระแสกับโควิดครับสวนกระแสเลยเป็นบวกเยอะๆเลย
อืมอืม
เนื้อแพะครับผม
โอ้เนื้อแพะเหรอฮะ
ครับ อันนี้ที่เรียกว่าโทโมฮอคครับ ที่เขาทำสเต็กตามพวกภัตตาคารพวกโรงแรมอะครับเนี่ยครับ
ครับ
อันนี้เราเป็นแปรรูปของเราเอง
อื
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นแดดเดียว
ม
อันนี้จะเป็นเนื้อหม่าล่าแพะ
ครับ มาล่าแพะเมืองสิงห์บุรี อร่อยอร่อย โอ้โห
อันนี้ครับ ที่เราหมักแล้ว
นี่เขาหมักอันนี้หมักใส่อะไรคะ
ใส่มัสตาร์ด เดี๋ยวจะย่างร้อนๆให้ทานครับ
อืมอ่าใจเย็นค่ะคุณกำภูคะหลายชิ้นแล้วนะคะเท่าที่ดูเนี่ย
คอเลสเตอรอลน้อย อันนี้เป็นกระดูกซี่โครง
ใช่ครับ เป็นโทโมฮอค
เรียกโทมาฮอค
โทมาฮอค
เออ
ว้าว
เยอะไปเยอะ
ต้องใส่เยอะไหมฮะ
พอครับ พอครับ ประมาณนี้ครับ
อันนี้
แล้วดูนะคะหลังจากย่างเสร็จ โอ้โห
อืม
โอ้ นี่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 อ๋อซี่โครงสเต็ก
เป็นโทโมฮอค
อืม
โทมาฮอค
ครับผม
ทำไมเรียกโทมาฮอคอะคะ
มันจะเป็นชิ้นส่วนด้านสันหลังนะครับ
อืมอันนี้ค่ะ โทมาฮอคโทมาฮอค แอบมากินแอบมากิน เขาบอกว่าเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดในตัวหนึ่งสามสิบห้าโลจะมีแค่สองโลเนี่ยค่ะ เนื้อนุ่มเนาะ นุ่ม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 ไม่ให้ใครเห็น นุ่มเนาะ อืม นุ่มเคี้ยวง่าย ไปดูที่คนอื่นเหมือนกันอร่อยไหมคะ
เนี่ยครับ
อร่อยมาก คือต้องบอกว่าอร่อยมากจริงๆมันนุ่มมันละมุนมัน
มันเป็นยังไงคะเป็นยังไงเนื้อมันเป็นยังไง มันละลายในปาก
ติดลิ้น
ที่ที่สำคัญคือมันที่ผมอย่างที่บอกอะคือมันย่อยง่าย
อร่อยจริง
ย่อยง่ายกว่าเนื้อ
อืม
เนื้อนี่สามวันแพะนี่เหมือนปลาเขาบอกว่าเทียบเหมือนปลาเลยนะ
อื
ครับ
ย่อยเร็วขนาดนั้นเลยอ่ะ
ม
อืมเหมือนเหมือนปลาเลย
อืม
เหรอฮะคอเลสเตอรอล
คอเลสเตอรอลต่ำอ้าวคุณกำภูกินได้เนี่ยคอเลสเตอรอลต่ำ
ดีเลยเพราะว่าผมกินเนื้อแล้วมันคอเลสเตอรอลสูง
งั้นต้องเปลี่ยนมาเป็น
ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นแพะ
อืม
พบแพะ
สำหรับปีใหม่ก็มีเมนู
อันนี้
เยอะ
อันนี้เป็นคือเมนูอะไรครับท่านประธาน
แกง แกงแพะใส่ใบยี่หร่าครับ
แกงแพะใส่ใบยี่หร่า
อ๋อ ทำได้ด้วยเหรอคะ
แกงแบบน้ำกุกคลิก
ใช่ครับแบบแกงป่า
สไตล์สิงห์บุรี แล้วก็นี่ครับ
อันนี้
แพะแดด
แพะแพะเด็ด
เนื้อแพะแดดเดียว
เดียว
เนื้อแพะนะ
อ่า นี่เนื้อยี่หร่า
ที่นี่เขาทำน้ำพริกอร่อยมาก
แพะเยลา
คราวที่แล้วนะคราวที่แล้วน้ำพริกปลาร้าหรือปลาทู
อร่อย
อารมณ์เหมือนเนื้ออะไรคะ
อร่อย
กะว่า
อร่อยจริงๆ เข้าไปที่เพจแพะเมืองสิงห์นะคะ